นางเอกดังแฮปปี้รักผู้ประกาศข่าวยกให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด จากที่ทราบกันว่าเบญ เรวิญานันทาเกิด ดาราสาวชื่อดังมากฝีมือ แฮปปี้รักกับผู้ประกาศข่าวหนุ่มสุดหล่อ อ๊อฟ ชัยนนท์ หานคีรีรัตน์มีโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดสาวเบญได้เปิดใจผ่านรายการวันบันเทิงทอล์กเผยความรักในตอนนี้ที่คนยกเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด เท่าที่หนูเคยคบมา เหมือนมันมาถูกที่ถูกเวลา ตนนั้นประทับใจในตัวอ๊อฟหลายอย่าง เป็นความสัมพันธ์ในแบบผู้ใหญ่ได้รู้จักกันด้วยความเข้าใจต่างๆ มีอะไรคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทะเลาะกันเลย คู่ของตนเป็นคู่ที่ราบเรียบ ชิลๆ แล้วมีความสุข และดูแลกันและกันได้ดีมาก ทั้งที่หนุ่มอ๊อฟไม่ค่อยมีเวลา